สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน เราก็จะมาดูทะเลกันทุกคน โอ้ นี่ก็คือเหมือนโรงแรมเนาะ เขาเรียกทะเลขาว อู้ ดูดอกไม้ทุกคน ดอกไม้เยอะเลย ขับรถมาประมาณ 1 ชั่วโมงนะเนี่ย เป็นโรงแรม น่าจะเป็นโรงแรมนะทุกคน เพราะว่ามันใกล้ทะเล นี่ โอ้ย สวยข้างในอะ เขามีแมปให้ดู
Yeah, we park here. We walk up this one, so we stay here. Here we stay now.
Number
So if you want to go this one, look first, we go there.
โอเค
Then we can go walk around this way.
โอเค โอ้ย สวยอ่ะ น่ามาเที่ยว น่ามาพัก ดูแต่ที่จอดรถกว้างขวาง โอ้ย สวยมากเลยอ่ะทุกคน น่ามาเที่ยวมาก โอ้โห น่ามาเที่ยวมากเลยทุกคน โอ้โห ดูสิ น่ามาเที่ยวมากเลย โอ้ย สวย สวยงามมากทุกคน ดูดิ เราขับรถมาประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วทุกคน สวยไหม ดูทางเดิน ดูทางเดินค่ะ เราก็จะพาทุกคนไปเดินดู โอ้ย สวย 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 สวยงามมาก โอ้โห สวยจ้า ทะเล เดี๋ยวพาทุกคนเดินนะ สวยจริงๆ เนี่ยทุกคนดูสิ โอ้โห ทะเลสาบสวย โอ้ ดอกไม้ยังไม่บานเลย นี่ โอ้ สวยจ้า ดูดิ ทะเลสาบ โอ้โห หนาว หนาว ตรงโน้นทะเลนะทุกคนเลย ทะเลสาบสวยไหม เดี๋ยวพาเดิน พาเดิน เดี๋ยวเดินก่อนนะทุกคน โอ้ย หนาวหนาว โอ้โห ลม ลมอย่างแรงเลย ลมแรงมาก โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โห สวยไหมทุกคน สวยสวย บันไดทางลง โอ้ ตรงโน้นน่า สวย โอ้โห <laughs> ทางลงเลาะทะเลดูดิทุกคน โอ้ อลังการ น่ามาเที่ยวอ่ะ น่ามาพักค้างคืน โอ้ ดูสิ ความสวยงามของโรงแรม โอ้ ทะเล ทะเลใช่ไหม ทะเล โอ้ เนี่ย can go to ทะเล go to beach ใช่ไหมเนี่ย โอ้ย อ๋อ เนี่ยทางลงไปทะเลทุกคน โห ทะเลกว้างใหญ่ ทะเลสาบ ดูทางลง อุ้ย สวยมากเลยอะทุกคนดูดิ อลังการ เราก็จะเดินไป เนี่ยทุกคนสวยมากเลยนะ เขาทำดีดี ดูดิ ทำดีมาก ติดทะเลเลยอ่ะ อุ้ย อะไรจะสวยงามขนาดนี้ น่ามาพัก อื้อหือ ดูความสวยงามเลยทุกคน นี่เราเดินอยู่ข้างล่างนะ ดูสิ เหมือนวังเลยนะทุกคนนะ สวยมาก ดู ต้นไม้ก็ใหญ่ๆ สวย ทะเล อุ้ย ทะเลกว้าง มองไปนะ อย่างสวย โอ้โห ครั้งแรกนะเนี่ยที่ได้มา ต้นไม้ใหญ่ๆ ดูดิ ท้องฟ้า นี่ก็ทางลงทะเลนะทุกคน โอ้ สวย โอ้ ผักอันนี้เยอะมากเลยอะ นี่ทางเดิน ทางเดินลงไปข้างล่าง เดี๋ยวหน้าร้อนจะมาอีกที เดินไปไหนนะ โอเค โอ้ สวย สวยสวย โอ้ สุดยอด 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 สุดยอดเลยอะทุกคน โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย เราจะมีคลิปดีๆมาให้ดูจ้า